สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ก็ทักทายทักทายกับ เอฟ ซี คือเก่าพี่น้องนะครับ ก็วันนี้ก็ด้านหลังผมก็เป็นวัดนะครับ เนี่ยแล้วก็มาหากวาดเอาใบก้ามปูพี่น้อง กวาดใบไม้นะครับ นี่ กวาดเอาใบไม้ไปทำดินปลูกนะครับ อ่า ทำดินปลูกขายนะครับ หาใบไม้พี่น้อง บรรยากาศกับฝนลิ่นน้ำจังน้อยพี่น้อง แต่ว่าก็ มากวาดย่ามเนี่ยมันดีเพราะว่ามันย่อยง่ายนะครับ มันจะย่อยง่ายนะครับ คือใบไม้เนี่ยมันโดนน้ำเนี่ยทุกใบนะครับ เก็บความชุ่มชื้นไว้ทุกใบนี่นะครับบ่โดนพี่น้อง มันก็ย่อยง่ายนะครับ มันก็ย่อยไวแล้วก็มีจุลินทรีย์ธรรมชาติมาด้วยนะครับ ไม่ต้องไปใส่น้ำมงน้ำหมักอะไรเพิ่มนะครับ แค่ว่ามันโดนนี่แหละน้ำนะครับ จุลินทรีย์นะครับ มันจากธรรมชาติเนี่ยนะครับ ก็จะทำงานทำการย่อยสลายของมันเองนะครับ แต่อาชีพผมพี่น้อง นะ ก็ไม่ได้แต่งตัวดีนะครับ ไม่ได้แต่งตัวหรูหรานะครับ ตื่นขึ้นมาก็เห็นแต่กองแกบดำแกบเก่า นะครับ อยู่กับดินกับหญ้านะครับ อ่านี่แหละพี่น้องนะครับว่า คือ ชีวิตนะครับ ชีวิตนี่นะครับ บางครั้งบางทีนี่นะครับ สตาร์ทรถก่อนพี่น้องมันร้อนนะครับ มันเป็นเอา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 จะในกระบอกหงนะครับ ก็นั่งคุยในรถไปเลยนะครับ คือบางครั้งพี่น้อง ชีวิตเนี่ยมันบ่ได้จำเป็นต้องสร้างความหรูหรานะครับสร้างความโก้หรูให้กับชีวิตปานใดนะครับ งานนะครับ มันไม่จำเป็นต้องแต่งตัวใส่สูท ผูกไทนะครับ ไม่ต้องใส่รองเท้าขัดมันนะครับ ใส่รองเท้าบูทก็ได้พี่น้อง คืองานเนี่ย มันยังไงก็ได้ที่มันสร้างเงินนะครับ สร้างเงินคือ สร้างโดยอาชีพที่ สุจริตนะครับ ไม่ได้ไปคดโกงใครนะครับ ก็ถือว่างานนี้คือมีเกียรติแล้วพี่น้อง มีศักดิ์ศรีแล้วนะครับ งานที่สร้างเงินสร้างรายได้ได้นี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ คือไม่ต้องไปโฟกัสพี่น้อง ที่ใครทำงานอยู่อาจจะ เก็บของเก่าข้างทาง เผาถ่าน กวาดถนนนะครับ งานทุกอย่างเป็นงานที่มีเกียรตินะครับ อย่าไปมองข้ามตัวเองเด้อพี่น้องนะครับ แล้วเราเห็นนี่ก็ ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ ทุกอย่างนะครับ ถ้า ถ้าเฮาบ่มีเขานะครับก็บ่มีคนกวาดถนนนะครับ ถ้าเราไม่มีเก็บคนเก็บอ่าขวดน้ำค้างทางนะครับ ขยะก็เต็มพี่น้องนะครับ ทุกอย่างมีความสำคัญหมดนะครับ จะแต่งตัวจังไดก็แล้วแต่พี่น้อง งานทุกงาน ก็คืองานที่สร้างเงินสร้างอาชีพให้กับครอบครัวนะครับ อ่าเมื่อก่อนพี่น้องก่อนที่ ผมจะทำแล้วก็มีลูกค้านี่พ่อได้ส่งนี่ก็ อย่างว่าแหละ เขาก็สิเบิ่งอยู่ว่า คือมันจะขายได้ไหมนะครับ คนบ้านเราจะมองว่ามันจะขายได้ไหม แต่ผมคิด คิดอยู่อย่างหนึ่งคือว่าผม ผมจะขายได้ เพราะอะไร เพราะในอำเภอเนี่ย มีแต่ผมทำอยู่คนเดียวนะครับ คู่แข่งมันไม่มีอะพี่น้อง คู่แข่งไม่มีนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าผมจะไปเปิดร้านค้าร้านขายของคือเก่านะครับ ในอำเภอนี่มีเป็นร้อยเป็นพันนะพี่น้อง ผมต้องแข่งกับคน กับคู่แข่งเป็นร้อยเป็นพันน่ะนะครับ ผมแข่งสู้เขาไม่ได้ดอกนะครับ ผมไม่มีทุนนะครับ ผมเลยพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ การปะทะกับเจ้าใหญ่ๆนะครับ หันมาใส่ อ่า สิ่งที่เราถนัดนะครับ สิ่งที่เราถนัดดีกว่านะครับ เราเอาความที่เราถนัดนะครับ มีวิชาอยู่ในตัวนี่ เอามาแปลงเป็นเงินดีกว่านะครับ ถ้าจะไปหาทุนมาสู้กับเจ้าใหญ่ๆนี่ก็คงจะยากนะครับ หนึ่งแล้วพี่น้อง เขาบ่ให้เรากู้หรอกนะครับ กู้หลายๆก็คงบ่ให้เรากู้หรอกเป็นสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยนะครับ เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าหนึ่งนะมันไม่มีสินทรัพย์ไม่มีงานไอ งานที่เราจะสร้างอาชีพที่เราจะสร้างนี่คือเราบ่มีประสบการณ์นะครับ ธนาคารก็คงจะต้องมองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้าเราได้เงินทุนมากู้มา คงก็คงไปไม่รอดนะครับ เพราะเราไม่ชำนาญนะครับ เราบ่เราบ่เฮาบ่ชำนาญเฮาก็บริหารงานมันก็สะเปะสะปะ เฮาสิไปคู่เฮาสิไปแข่งกับคู่แข่ง มันก็คงสิบ่ได้พี่น้องนะครับ ก็หันมาพึ่งอาชีพที่เรามีฝีมือมีความถนัดในตัวนะครับ ดีกว่านะครับ ไอ้ที่เพิ่นสิแข่งกันไปก็ให้แข่งไปพี่น้องนะครับ เฮาก็เฮ็ดในสิ่งที่เฮาพอเฮ็ดได้เฮาอยู่ได้ก็พอนะครับ อันนี้แหละความสำคัญของงานนะครับ บางครั้งก็อย่าฟ้าวไปท้อพี่น้อง ทำอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเราถนัดนะครับ ไม่มีทุนเราก็ทำในสิ่งที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเงินมันก็ได้มาเองพี่น้องนะครับ ลงทุนไปนี่ บางครั้งก็ใช่ว่าจะได้เงินนะครับ บางครั้งก็อาจจะขาดทุนก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะครับ แม่นบ่ล่ะ บางทีเห็นเขาเจ้าเปิดร้านได้ไงจังซี่นะครับ เพิ่นอาอาจจะยืมมาก็ได้พี่น้อง ทุกวันนี้นี่ใครทำธุรกิจก็ช่างผมว่านะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง ต้องกู้หนี้ยืมสินมานะครับ เนาะนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เราลงทุนน้อยนะครับ พอไปได้ก็พอนะครับเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวนะครับ จบคลิปไปเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวจะเอาใบไม้นะครับ ขึ้นรถนะครับ ไปทำดินปลูกผสมดินปลูกกันต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องไอ้หนุ่มนอนนาด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ให้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ